สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ช่องจำนาญ Channel นะครับ มาที่วัด จันเสนนะครับ พอดี ว่าจะขับรถมา ไอ มากดตังค์นะพอดีเลย เตลิดมานี่ก็เลยมาแวะ วัดจันเสนก่อนนะครับ เดี๋ยวก็พาชมเที่ยวรอบนอกก่อนนะครับ วัดจันเสนนี่เป็น เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมนะครับ แมวน้อยนี่ว่าไง หืม ว่าไงอ่ะ เออขี้อ้อนนะ ฮะ หนูแมวแมวมัน ขาดคนเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย ขาดคนเล่นด้วยหรือเปล่า น่ารักดีอะแมว หืม แมวเหรอ ดำ ดูประวัติ วัดจันเสนนิดหนึ่งนะครับ พระมหาธาตุ เจดีย์ศรีจันเสนนะครับเมืองจันเสนเป็นเมืองโบราณ สมัยทราวดี ตอนต้นที่เก่าแก่ที่สุด แห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพัฒนาขึ้นมาจากชุมชนสมัยโลหะตอนปลาย ไม่ต่ำกว่า สองพัน ปี มาแล้ว นับได้ว่าเป็นชุมชน แรก เริ่มในสุวรรณภูมิที่มีการติดต่อกับทางอินเดียร่วม สมัยเดียวกับเมืองอู่ทอง ในลุ่มแม่น้ำท่าจีนและ เมืองฟูนัน ใกล้ปากแม่น้ำโขงดังนั้น ดังเห็นได้จากโบราณวัตถุที่เป็นตราดินเผาเศษภาชนะ ประดับลวดลายลูกปัดและเครื่องประดับที่ เหมือนกับ ที่พบเห็นในอินเดีย และ แคว้น ฟูนัน การติดต่อกับอินเดียทำให้จันเสนเป็นชุมชนที่นับถือพระพุทธศาสนา แต่เริ่มต้น ดังจะเห็น จากสร้าง รูปเคารพ ของ สิริมงคลต่างๆทั้งยังมีซากสถูปเจดีย์อันเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุสร้างขึ้นไว้บูชา วัดยาวนานเลยครับวัดจันเสนเนี่ย เดี๋ยวพาชมรอบนอกก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระมหาเจดีย์ของ แต่นี่ทำ ในสมัยใหม่เลยนะครับ พาไปดู ระฆังนะครับ ระฆังที่ ทำจากหิน ต้นจำปา ชาวชนก็แวะมาชม ตลอดนะครับ มาสามรอบแล้วนะครับแถวเนี้ย วัดเนี่ย สามสี่รอบแล้วนะครับ พอดีเลยมาก็มา มีไฮไลท์อยู่ที่ระฆังนะครับตรงที่นี่มีระฆังเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะ ตีดังอยู่อันหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นระฆังทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ระฆังที่ทำจากหินนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นระฆังนะครับที่ ที่ตีดังนะครับ แต่ไม่มีไม้นะครับไม้เอาไปไหนแล้วไม่รู้ สงสัยไม่ให้ตีแล้ว เนี่ยเคาะ เคาะเฉยๆยังดังเลยนะครับ เพราะนั้นมีไม้อยู่ให้ตีนะครับ เคาะเฉยๆยังดังเลย แสดงว่าเขาเอาไม้ออกนะครับ เป็น ระฆังที่ สมัยแต่ก่อนเอามาทำเป็นระฆังนะครับ นี่ก็จะเป็นระฆังทั้งหมดเลยนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ เจาะ ครู่พาไป ชมข้างในนะครับ อันนี้น่าจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ องค์ธรรมจักร ใหม่เรื่องเก่านะ น่าจะเป็นอันใหม่นะครับ ธรรมจักรและกวางเป็นสัญลักษณ์ ของ การปฐมเทศนาของ พระพุทธองค์พบเพียงชิ้น ส่วนแตกหัก ของธรรมจักรหิน นอกเมืองโบราณจันเสนส่วนที่เห็น นี่คือเป็นการจำลอง ขึ้นมาใหม่ จำลองขึ้นมาใหม่ก็สวยนะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ